เหนื่อยไหมเหรอลูก
เหนื่อยครับพ่อ ผมอยากไปโรงเรียน
อดทนหน่อยนะพ่อกำลังหาเงินส่งค่าเทอมให้หนูอยู่
ครับพ่อ
พวกเรารู้จักคนที่ชื่อสมพงษ์ม.2ไหม คือตอนนี้เราอยากจะช่วยให้เขามาเรียนหนังสือ เราในสถานะสภานักเรียน เราจะทำอย่างไรให้เขามาเรียนหนังสือ
ขออนุญาตเสนอค่ะ ในสถานะที่เราเป็นสภานักเรียนเราลองเยี่ยมบ้านเขาก่อนดูไหมคะ จะได้รู้ปัญหาในครอบครัวว่าทำไมเขาถึงไม่มาโรงเรียน โอเค งั้นพวกเราไปดูกันเลยนะล่ะ
อดทนหน่อยนะลูกเอ้ยถ้าบ้านเรามีเงินลูกคงจะได้กลับไปเรียน
ครับแม่ผมก็อยากเรียนอยู่
ขออนุญาตค่ะ พวกเราเป็นทีมสภานักเรียนโรงเรียนธนหารแสงสว่างอุปถัมภ์ค่ะ
มีอะไรกันหรือเปล่าลูก
คือเราจะมาตามน้องสมพงษ์ให้กลับไปเรียนนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราหาที่นั่งเย็นๆไปนั่งคุยกันก่อนไป
เนื่องจากพวกเราเป็นทีมงานสภานักเรียนเราอยากรู้ว่าทำไมน้องสมพงษ์ถึงไม่มาโรงเรียน เราจึงมาที่นี่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับน้องสมพงษ์เราจะได้ไปประสานงานกับคณะคุณครูให้
ก็ตอนเนี้ยพ่อกับแม่ก็ลำบากไม่มีเงินส่งลูกเรียน ก็เลยให้ลูกหยุดเรียนมาช่วยพ่อกับแม่ทำงานก่อน แล้วหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีเงินส่งลูกกลับไปเรียนอีกสักครั้งหนึ่ง
เนื่องจากพวกเราเป็นทีมงานสภานักเรียน เราจะนำปัญหาของน้องสมพงษ์นี้ไปปรึกษาคุณครูและแก้ไขปัญหา เพื่อให้น้องกลับไปเรียนให้ได้ค่ะ ขอบคุณพ่อกับแม่ของน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เอ้าสภา มีอะไรครับ เชิญครับผม
คือพวกหนูมีเรื่องที่เกี่ยวกับน้องสมพงษ์ค่ะ น้องไม่ได้มาเรียนค่ะ
แล้วเราได้ปรึกษาหรือพูดคุยกับน้องหรือยังครับ
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ
คือพวกเราได้นำเรื่องของน้องสมพงษ์ไปปรึกษาคณะครูที่โรงเรียนแล้วได้ผลสรุปว่าเราจะให้ทุนน้องสมพงษ์ค่ะ พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราจะนำน้องสมพงษ์กลับไปเรียนเป็นอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าอย่างไงก็ขอบใจทุกคนนะที่ ได้ทำให้น้องสมพงษ์กลับเข้าไปเรียนอีกครั้งหนึ่งนะ